เต็มคุกครับผมว่ามือเดี๋ยวนี้ พี่น้อง เต็มคุครับ ตาย เดี๋ยวอีกตั้งแจหนึ่งมันสิหมด มันสิเอาเมื่อได้พี่น้อง เต็มคุ สวัสดีตอนกลางวันครับพี่น้อง นะครับตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่า นะครับ5 โมงเช้า นะครับ รอบสองนะครับรอบแรกขนไปแล้ว คู่หนึ่งนะครับ รอบสองพาพี่พน้องมาเบิ้งครับ ว่ามันจะเป็นจังใด สิลงบ่ป่ากลางเว้นนะ แต่ว่ารอบแรกนี่ว่ามันคักอยู่แล้วเหมือนกันนะครับเบิ้งรอบสองครับพี่น้องบานนี่ รอบแรกนี่ ไปเหมือนเครื่องกระมัง ครับเต็มคุกครับ โอ้รอบนี้ก็ว่ารอบนี้พี่น้องเลย เดี๋ยวขออนุญาตเทครับ โอ้ยปลาเข็งน้อยมีแต่ ปลาเข็งน้อยอ้อยต้อยพี่น้องเลย นี่ไง เจเดียวนี่พี่น้องเนี่ย นะครับ ปวดหัวบักโม่บักแตงหลายคักหลายเนี่ย เอา ที่นี่มัดไว้ กินง่ายครับเด้อวิธีเฮ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ เจเดียว ไปต่อไปครับ อีก2-3 หมอง4 หมอง ปลาเพิ่นยิเรียกหลงคักอยู่ดอก ตอนนี้ เดี๋ยวนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ ฟ้าวมาครับ สิได้ไป ยกไอ้เฮียนซอยเพิ่นจะเข้า ว่าตัวว่าฝนเที่ยวนี้ป่าสิลงว่าคิดว่าอยู่ มันสิเป็นเที่ยวสุดท้ายดีบ่ มาจะใส่หลายกระโดดกระเดียนเลยพี่น้อง โอ้ นี่แต่ลูกแม่เดียว โอ้ มันใหญ่กูตัวเดียววะ ที่ลงสามันอยู่ไกลโพดอยู่นะถึงบนสา อันนี้นะลางมันมีสาอยู่ ลงบ่หมู ดิ้นทุกดิ้นทิกอยู่ ได้จังได มา โอ้นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ปลารดก็มี มองนี้มาเท่านี้กับปลารดได้3 ตัว 4 ตัว โอ้ยปลาเข็ง พี่น้องเอ้ย ตัวงามเด้อ เฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่นี่นะกันสิกินก็ได้ นะครับตัวกำลังพอดีนี่นะพี่น้อง ซ้ำปลาเข็งนี่ละไปเอาง่ายๆโลด สมัยอดสมัยอยากบ่เหรอ นี่แหละพี่น้องข้อดี ของน้าบ่มีสารเคมีครับพี่น้องน้าผมนี่ นะครับเบิ้งโลดครับพี่น้อง ป่ามันแกน เอานะครับ โอ้โหสองเจีย สองเจียจะเครื่องถังเลยพี่น้อง เอาใกล้ๆกันบัดน่ะ เจียนี่เราเที่ยวก้อนทางประวัติศาสตร์ เต็มกันแน่ๆมา หาขวมซ้ำซะ ตั้งหม้อหลาย โมมีหาตั้งกล้องมาน้ำพี่น้อง เอามา เอาลงมา นี่ก็ได้ ประวัติศาสตร์เต็มถังอีกวะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตายห่า เที่ยวเมื่อไร ว้าย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเทเบิ้งครับพี่น้อง เบิ้งครับพี่น้องเทเบิ้งครับ แกนี่สิย่านเต็มคู่อยู่แกนี่อยู่ พี่น้องเอ้ย เต็มอาญะกระคักโลดปานนะ ปาตูปาตูปาตู ไอ้อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย เหลืออีก3เกียร์ เหลืออีก3หม่องครับบอลในเบิ้ง แกนี่มันเป็นประวัติศาสตร์รถ ยำได้ยำนั่น ปาดแจเดียว เต็มอายะพี่น้องเอ้ย โอดโพขักเด้อ เฮ็ดหยังกินเนาะ ย่านแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดปลาแดกกันละ เอานะครับแล้วแต่เพิ่น เปลี่ยนหยังแล้วแต่เพิ่นเถอะ เขาเป็นผู้หาก็หาให้เพิ่นไป ไปนะครับอีก3เจียสุดท้าย เบิ่งกันพี่น้อง นี่แหละข้อดีของการ นาบ่ใส่สารเคมีครับ บ่เอาเปรียบสัตว์ บ่เอาเปรียบปู บ่เอาเปรียบปลาบ่เอาเปรียบกบ นะครับมันก็มี นะครับ เมื่อยแดแต่ ดูแลหญ้าดูแลหมูนี่ล่ะ แต่ว่าเจียทางนี้บ่ค่อยลงปานใดพี่น้อง ถังซะก่อน กินกันนะ บ่มีพี่น้อง เจียทางนี้บ่ลง ลงเจียเดียวจะฟัง ทางคุณละป่าจากลงเรียอยู่ทางคุณนะพี่น้อง พุ่นนะตรงต้นไม้พุ่นละ นะครับ โอ้ยบรรยากาศเลยพี่น้องเอ้ย ลมพัดใบเขา เอาสาม หมอง เกือบเต็มคุ นะครับแต่ทางนี้บ่ลงบันไดพี่น้อง กัน นี่ลงบ่ เท่านี้ก็บ่ได้ตรงนี้ ขาด โอ้หมองนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย หมองนี้ก็บ่ธรรมดา เต็มคุกครับผมว่ามือเดี๋ยวนี้ พี่น้อง เต็มคุครับ ตาย เดี๋ยวอีกตั้งแจหนึ่งมาสิเมด ก็ที่เอาเมื่อได้พี่น้อง เต็มคุ เต็มคุพี่น้องเต็มคุ โอ้ตัว ตาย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  วันเอาคุมาหน่อยหน่อยหน่อยเดียวบานเนี่ย ป่าที่โท เต็มคุครับพี่น้อง เต็มคุครับพี่น้องเอ้ย แจนี่มาเช้านี่บ่ได้ครับ มาเช้านี่บ่ได้นี่แม่มันพี่น้องนี่แม่ปลาเข็ง นะครับแม่ปลาปีกายนี่ครับนี่แม่มันนะครับ ตอนนั้นมันลูกมันมัด นะครับมาเช้านี่บ่ได้ครับไปเช้านี่เพิ่งแย่งขาด แต่ผมได้เอาปืนไม้มาเปลี่ยน นะครับ อ่ะต่อไปครับ เสียสุดท้าย โอ้ย บ่มีคุใส่บ่มีถังใส่แบบนี้พี่น้องเอ้ย ขันแจนี่หลายนี่จบเฮเลย โอ้ ลงกักลงเนี่ยแต่ป่าเที่ยวนี้ เมดตัวนี้ที่ครับลงเที่ยวเดียวแล้วเมดเลยที่ป่านี่ มันกันนะ บ่เฮียซ้ายไปทำทางผมพี่น้อง ใช่ อันนี้ก็ได้ นี่ก็สวดสวดอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเมื่อบ่ได้พี่น้อง เมื่อบ่ได้เมื่อบ่ได้ ขังไว้นี่ละ ไอ้ขังไว้นี่พี่น้องเมื่อบ่ได้ นะครับคันเอาเมื่อนี่เฮียแท้ๆละ นะครับ โอ้ยหมานจนเอาเมื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไง ไปแง่งจังไหนมาพูดเลย นะครับหมานทั้งหมานเนี่ย หมานจนเอาปลาเมื่อบ่ได้ แล้วที่ไม่นี้ครับ เดี๋ยวจะได้ออกมาเอาไหม โคตรโคตรเนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เต็มคุกครับเนี่ย ผู้ใดสิไปคิดว่ามันสิหมานปานนี้ ไป เมื่อสักวัน นั่นขังไม่ทันละ มาแล้วยังสิมาเอาไหมครับพี่น้อง มันสิบ่ตายหรอกมั้งปลาเข็งอ่ะ มันคือปลาซิว นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกเลยครับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ พาพี่น้องมายามรอบที่สอง รอบแรกเอาไปแล้วคู่หนึ่ง รอบที่สองก็เอามาอีกคู่หนึ่ง เอาเมื่อบ่หมดครับรอบที่สองนี่ นะครับทิมไว้นะครับ เอารอบหน้าพอกันไหมนะครับช่วงนี้เท่านี้ก็ ที่นี่ก่อนนะครับโชคดีมีชัยสุขสุขคนสวัสดีครับผม